เมื่อทำงานแล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันน้อยกว่าค่าครองชีพ คนต้องดิ้นรนหารายได้เสริม เพื่อมาช่วยแบ่งเบาภาระที่มีอยู่ หาอยู่หากินลดค่ากับข้าวกับน้ำ ลุงโอ๊กไม่เคยย่อท้อกับชะตาชีวิตของตัวเอง เงินเดือนออกมาจ่ายค่าบ้านเช่า จ่ายค่างวดรถ ดอกเบี้ยหนี้นอกระบบ แล้วก็ส่งให้ลูกเรียน ไม่พอครับ คิดหาวิธีหารายได้เสริม รายได้เสริมที่ลุงโอ๊กทำอยู่ตอนนี้คือการทำคลิปสร้างรายได้ใน Facebook รายได้ของลุงโอ๊กตอนนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าคลิปของลุงโอ๊กยังไม่ดังยังไม่ปัง บางที 2-3 เดือนจะได้ 100 เหรียญ บางทีก็ได้เดือนละ 100 เหรียญก็มี ถึงจะได้ไม่เยอะก็ได้แค่ค่าน้ำปูน้ำปลาก็ยังดีครับ การประหยัดค่ากับข้าวกับน้ำของลุงโอ๊ก ลุงโอ๊กจะออกหาปลาหาปูหากุ้งหาหอยมากิน ในวันที่ลุงโอ๊กหยุดงาน หรือวันที่ลุงโอ๊กเข้างานกลางคืน อ่างเก็บน้ำนี้เป็นอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล วันนี้ลุงโอ๊กเข้างานกลางคืน ได้มีโอกาสได้มาหว่านแหที่นี่ ที่นี่มีคนมาหาปลาเยอะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ คนจะมาตกเบ็ดเยอะ จะหว่านแหไม่ได้เลย เพราะว่าคนตกเบ็ดเยอะแล้ว การหาอยู่หากินเราต้องมีสติ มีสติเท่านั้นที่จะทำให้เราอยู่รอด ในเมื่อมีคนตกเบ็ดแล้ว เราจะไปหว่านแหให้ปลาตื่นทำไม ยังมีช่องทางหาอยู่หากินอีกตั้งหลายช่องทาง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการมีปัญหากับคนอื่น ถ้าวันไหนลุงโอ๊กไม่ได้หว่านแห ลุงโอ๊กก็จะงมหอย ถ้าไม่ได้งมหอย ลุงโอ๊กก็จะไปดักกุ้ง แหที่ลุงโอ๊กใช้หว่านเป็นแหฝรั่ง เป็นแหคู่ใจของลุงโอ๊กมานานแล้ว วันนี้ได้ปลาไม่เยอะ แต่ก็ได้พอกิน หว่านแหได้ปลาพอกินแล้วก็ขับมอไซค์คู่ใจกลับบ้าน กลับมาถึงบ้านแล้วก็จัดการปลาที่ได้มา ตระเตรียมเมนูทำกับข้าวรอเมียเย็นนี้ เมนูทำกับข้าวรอเมียทำง่ายๆ ทอดปลาดีกว่า จะว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด กว่าจะทำปลาเสร็จก็ใช้เวลาไปตั้งนาน หลายคนทอดปลาชอบหมักปลากับซอสซีอิ๊ว ผงชูรส หรือบางคนจะใส่รสดี แต่ลุงโอ๊กทอดปลาจะใส่อย่างเดียวคือเกลือ โรยเกลือลงไปแค่นั้นอย่างเดียว ถ้าของมันจะอร่อยไม่ต้องใส่อะไรมากมาย ใส่เกลืออย่างเดียวก็อร่อย น้ำมันในกระทะใส่เยอะๆ ไปเลย ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนก่อน แล้วค่อยใส่ปลาลงไป ถ้าจะทอดปลาให้อร่อยไม่ต้องใช้ไฟแรง ใช้ไฟเบาๆ ทอดให้นานๆ หน่อย ยอมเสียเวลาหน่อย แล้วปลาจะกรอบอร่อย การทำกับข้าวรอเมียไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนกลัวเมีย แต่ที่ทำกับข้าวทำงานบ้านรอเมียนั้นหมายความว่าเราเป็นคนรักเมีย ใครได้ดูคลิปนี้ ถ้ารักเมียก็ทำไปเถอะ ทำไปเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย ถ้าเรารักเมีย กว่าจะได้ปลาทอดที่กรอบน่าอร่อยน่ากินแบบนี้ก็ใช้เวลาไปไม่น้อยเหมือนกัน ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปในช่องลุงโอ๊กเบรกแตก ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องลุงโอ๊กเบรกแตกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงโอ๊กก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ